ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
มาช่าสุดปลื้มกายเข้าพิธีอุปสมบทเผยตอนนี้สึกแล้ว ปอเอ๋ล้มโครงการปั๊มลูกแฝดวัน น้องภูน้อยใจ จอยศิริลักษณ์ผ่องโชครับหายหน้าจากวงการทุ่มเรียนปริญญาเอก ออยธนายังไม่พร้อมมีทายาทคนที่สอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับแหม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไทยไทยคลับสำหรับคนรักเสียงเพลงนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงตรงทางสถานีไทยไทย truevision ช่อง 62 และ 358 นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเฟรนชิพนะครับที่พร้อมที่จะมาเสิร์ฟเพลงเพราะๆนะครับพร้อมกับอัปเดตข่าวคราวในวงการบันเทิงให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้กันนะครับว่าแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เขามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับคุณผู้ชมพูดคุยกันหน่อยทีหนึ่งและตามด้วยข้อความครับ 4827783 ครับนั่นก็คือ SMS ของเรานะครับหรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยกันก็ได้ครับหรือว่าขอเพลงก็ได้เช่นเดียวกัน 029354483 และ 029354983 ส่วนเพื่อนๆทาง Facebook นะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ที่ www.facebook.com/thaithaichannel นะครับวันนี้ข่าวเมาส์ของเรามีค่อนข้างที่จะหนาแน่นพอสมควรนะครับพร้อมที่จะอัปเดตให้คุณฟังแล้วครับกับช่วงนี้ครับไทยไทย Mouth to Mouth ไทยไทย Mouth to Mouth Mouth to Mouth ข่าวแรกครับคุณผู้ชมครับเป็นข่าวที่เรียกได้ว่าสุดปลื้มแน่นอนนะครับแม่มาช่าเขาบอกว่าสุดปลื้มหลังจากที่คุณกายนวพลนะครับเข้าพิธีอุปสมบทนะครับซึ่งก็เข้าพิธีอุปสมบทไปแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสึกแล้วนะ ได้ฉายาทางพระก็คืออัคคธรรมโม นะฮะก็เข้าพิธีอุปสมบทแบบเงียบๆนะครับที่วัดบางรักใหญ่จังหวัดนนทบุรี นะครับผมเรื่องนี้ งานนี้เนี่ยก็ทำให้คุณพ่อหนุ่ยกับคุณแม่มาช่าได้มีความสุขเรียกได้ว่าโอ้โหยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวงานนี้เราเจอคุณมาช่านะครับเราก็เลยต้องไปขอสัมภาษณ์กันหน่อยว่าความรู้สึกที่ลูกชายเนี่ยบวชทดแทนคุณให้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเชิญครับ
ช่วงที่บวชก็แบบว่า ก็ดีใจนะคะเพราะว่า เขาก็ทำด้วยตัวเองอะนะคะคือหมายความว่าปกติแล้วอาจจะต้องให้พี่ชาติไปทำหรือว่าไปช่วยติดต่อหรืออะไรคืออันนี้เขาอยากจะทำ ก็รู้สึกว่า ก็ดีนะคะเพราะว่า บางทีบางคนอาจจะมีความรู้สึกอยากจะทำแต่ว่า เป็นผู้หญิงก็ไม่ได้ทำแล้วใช่ไหมคะซึ่งก็อาจจะยากละตรงเนี้ย แต่ว่าถ้ายิ่งเขาทำจากใจเขาเองซึ่งชาไม่ได้เป็นคนบังคับอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ต้องทำด้วยจากใจอะค่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาได้ตอนเด็กๆเขาก็บวชเป็นเณรมา2 ครั้งแล้วครั้งนี้เขาก็ทำด้วยความตั้งใจของเขาเองแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากจะทำให้ ก่อนที่เขาจะแบบโตไปมากกว่านี้หรืออะไรต่างๆทำงานอะไรที่เยอะแยะไปกว่านี้เขารู้สึกว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่เขาอยากจะทำอยากให้คุณพ่อคุณแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งช่วงที่เป็นนี่ค่อนข้างนิ่งนะคะแล้วก็จะพูดจากันก็จะแปลกๆกันนิดนึงอ่ะ ต่างคนต่างก็ไม่รู้จะเรียกกันว่าอะไรดีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็แบบ เป็นธรรมดาถ้าเชื่อว่าทุกคนก็ถ้าผ่านเหตุการณ์นี้ก็จะมีแหละค่ะ จากเราเคยคุยกัน พูดกันธรรมดาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะ พูดยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอึกอึกอักอักนิดหน่อยก็ แล้วก็เขาก็จะสงบค่ะค่อนข้างนิ่งเพราะว่า พระมีศีลที่ต้องถือเยอะมากอะค่ะก็จะเงียบนิ่งๆไปเลยบวชสึกไปแล้วค่ะ สึกแล้วค่ะ เพราะว่า ประเดี๋ยวเขาก็จะต้องเล่นหนังต่อแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ ใกล้วันเกิดเขาด้วยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะทำคือก็ ไม่ได้คิดเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะทำนานจนเกินไปนะคะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าอยากจะทำด้วยตัวเขาเองเนี่ยก็รู้สึกโอเคค่ะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย ลูกชายคนนี้ตั้งใจที่จะบวชทดแทนบุญคุณให้กับคุณพ่อและคุณแม่จริงๆนะครับเรียกได้ว่าอนุโมทนาบุญด้วยกันละกันนะครับแต่ตอนนี้สึกออกมาเป็นฆราวาสเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทีมงานไทยไทยคลับมากครับคุณผู้ชมและช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับเราจะกลับมาอัปเดตว่า <laughs> ครอบครัวนี้เขาพร้อมที่จะมีลูกคนที่2กันแล้วหรือยังนั่นเองนะครับนั่นก็คือครอบครัวของคุณป๋อณัฐวุฒินะครับและก็คุณแม่เอ๋นั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข่าวครับที่เราจะมาอัปเดตกันนะครับเป็นเรื่องราวของคุณจอยศิริลักษณ์ผ่องโชคนะครับซึ่งบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเอ๊ะหายหน้าหายตาไปไหนมานะไปทำอะไรมาแล้วพร้อมที่จะมีละครมีงานเพลงออกมาให้แฟนคลับเนี่ยได้หายคิดถึงกันหรือยังเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดต2ข่าวนี้กันนะครับแต่ตอนนี้เราไปพักฟังเพลงกันก่อนเลยก็แล้วกันเพลงแรกขอให้รวยก๊อตจักรพันธ์คบรีธีรโชตินะครับและสับปะรด นะฮะหลิวอารดา ใช่ไหมสัปปะรี่เหรอสัปปะรี่หลิวอารดานะครับและรักหมุนติ้วปออันนบหนิมคนึงพิมพ์ปิดท้ายเบรกนี้ด้วยตุ้มจ่านกร้องครับเปิดตัวเปิดใจ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับไทยไทยคลับคลับสำหรับคนรักเสียงเพลงยังอยู่กันในช่วงของไทยไทย Mouth to Mouth นะครับขอบคุณทั้ง 4 เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับมีเปิดตัวเปิดใจตุ้มจากนักร้อง รักหมุนติ้วปอและหนิมนะครับขอให้รวยก๊อตจักรพันธ์และสัปปะลี่นะหลิวอาราดา อันนี้เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพี่หลิวอาราดาเขาด้วยนะครับสัปปะลี่นี่ก็เป็นภาษาเหนือ มันก็จะแปลประมาณว่า ปิ้นป้อนก็ล่อนหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยเจ้า นะฮะอ่ะอยากฟังเพลงไหนเพิ่มเติมนะครับก็ขอกันเข้ามาได้ถามหากันเข้ามาได้นะครับช่องทางแรกครับ SMS ครับพิมพ์ที1และตามด้วยข้อความนะครับส่งมาที่หมายเลข 4827783 รวมถึงหมายเลขโทรศัพท์ด้วยครับ 029354483 และ 029354983 และช่องทางทาง Facebook ครับที่ www.facebook.com/thaithaichannel มาถึงช่วงนี้ครับข่าวรอคุณผู้ชมอยู่เป็นเรื่องราวของครอบครัวที่เรียกได้ว่า <laughs> น่าอิจฉาอีกหนึ่งครอบครัว คุณป๋อคุณเอนะครับผมเขาบอกว่าไปซื้อบ้านย่านรังสิตราคาก็ เหมาะสมอยู่เนาะประมาณสัก 50 ล้าน 50 ล้านนะไว้รองรับสมาชิกใหม่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีโครงการจะปั๊มลูกฝาแฝดกันนะฮะเอาไว้เป็นเพื่อนกับน้องภูดิตไงล่ะ แต่จู่ๆคุณผู้ชมจ๋าก็ล้มเลิกโครงการซะงั้น ให้เหตุผลว่า ถ้ามีลูกแฝดแล้วเนี่ย กลัวน้องภูดิตน้อยใจก็ไม่อีก น้อยใจว่าเดี๋ยวรักน้องมากกว่าอะไรเงี้ยคุณพ่อก็เลยแบบโอ๊ยงั้นหยุดก่อนดีกว่าเดี๋ยวรอให้น้องโตก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะเริ่มที่จะเข้าโรงเรียนแล้วด้วยนะครับผมอ่ะ และที่สำคัญนะน้องภูดิตไม่ธรรมดา มีโฆษณาจ่อจองตัวแล้วนะจ๊ะ2 คิวนะจ๊ะ2แบรนด์นะจ๊ะ เดี๋ยวไปฟังคุณป๋อและคุณเอ๋คุณพ่อและคุณแม่ของน้องภูดิตกันดีกว่าว่าเขาจะพูดถึงลูกชายคนนี้ว่าอย่างไรเชิญครับ
ก็ช่วงปีหน้าฉันน่าจะเป็นช่วงปีหน้า
อืม
แต่ว่าเมื่อไหร่ยังไงพี่ยังบอกไม่ได้
อืมสรุปหาข้อสรุปได้ยังครับตกลงจะเอาคนที่สองคนเดียวหรือจะเอาแฝดเลย
เออพี่ว่าต้องมีสองคนพอไหมแฝดไม่ถึงนะ
พอค่ะ สองคนพอค่ะ
มีคนที่สองดีกว่าตกลงกันแล้วเพราะแฝดมันจะโหดไปนิดนึงอ่ะคือเราก็จะเลี้ยงเหนื่อยอ่ะแล้วมันก็
อืม
แต่ก็ไม่แน่นะ
กลัวภูเขาแบบกลัวภูเขาน้อยใจด้วยเพราะว่าเป็นอยู่ในช่วงที่เขายังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ baby คนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบว่าเขาจะคิดมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะตอนนี้คืออยากจะให้ความรักกับภูเต็มที่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฟิตปังครับเพราะเราอายุอย่างนี้ก็จริงนะครับแต่พี่ต้องบอกเลยว่าเราจะต้องทานพวกอาหารเสริม ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อที่จะ ฟิต
เหรอคะ
เรื่องบ้านก็ตอนแรกว่าจะเข้าประมาณกะว่าฉลองปีใหม่
กุมภาเนาะ เออ
เสร็จแล้วเราก็เลื่อนไปกุมภา
ตอนนี้เริ่มไปเดือน 6ละ
แล้ว ตอนแรกว่าไปมาจะไปสงกรานต์แล้วเดี๋ยวคิดว่าน่าจะไปประมาณเดือนกลางปีอะครับกลางปี
<chuckles> เตรียมใจ <chuckles>
เออเห็นบอกว่า
คือแต่ว่าเอ๋ต้องเข้าไปเรียนกับน้องภูด้วยนะคะเพราะว่าเป็นน้องภูเขายังเด็กมากยังประมาณแบบขวบกว่าๆอะไรเงี้ยคือก็อาจจะเข้าไปเรียนกับภูสักเทอมนึงอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะปล่อยเดี่ยวคือใจแป้วอะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
แค่วันไปมอบตัวตื่นเต้นนอนไม่หลับอ่ะเหมือนตัวเองแบบว่าได้ขึ้นประกวดอะไรสักอย่างนึง <chuckles> คือแบบเราตื่นเต้นที่ภูเขาจะโตไปอีกขั้นนึงอะไรเงี้ยพี่ป๋อไม่รู้รู้สึกหรือเปล่าแต่เอ๋แบบรู้สึกอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เขาอยู่ในวัยที่พี่ว่าเขาเริ่มทำอะไรได้แล้วแต่ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกอะฮะคือก็อย่าคาดหวังอะไรมากเพราะเขายังเล็กมากก็คือขวบ8
เขาเริ่มได้แล้ว
เดือนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เขาไปพูดแบบว่าเป็น
อืม
message อะไรแบบว่ายากๆคงไปคาดหวังไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของเด็กวัยนี้แล้วก็การถ่ายทำน่าจะต้องช่วยให้เอื้อให้เด็ก
ไม่ได้
ทำงานได้อย่างสบายใจด้วยไม่กดดันเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม รับไว้หลายตัวไหมครับตอนนี้
ตอนนี้มี2ค่ะของน้องภูมี2
แสดงว่าติดต่อเข้ามาเยอะเหมือนกัน
ก็มีค่ะก็คือเราก็ต้องดูว่าน้องภูทำอะไรได้เหมาะกับอะไรหรือว่าทำอะไรไม่ได้ก็ต้องบอกลูกค้าว่าเออน้องภูทำไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่อยากไปกดดันลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ถึงแม้ว่าน้องภูดิตเนี่ยจะอายุเพียงแค่นั้นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยงานคิวโฆษณาจ่อมาแล้ว2ตัวนะจ๊ะ แต่ก็ต้องดูกันต่อไปว่า พัฒนาการของน้องยังเด็กกันเนาะอาจจะจำ message หรือว่า dialogue อะไรที่มันยาวๆเนี่ยอาจจะยังจำไม่ค่อยได้นะครับในส่วนของเรื่องที่ตั้งใจที่จะมีลูกแฝด ซึ่ง อยากให้เป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวเนี่ยก็เลยต้องเบรกไว้ก่อนเพราะว่ากลัวน้องภูดิตเนี่ยจะคิดมาก เดี๋ยวเขาจะงงว่าเอ๊ะ baby สองคนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องรอให้น้องโตก่อนนะครับเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยจะได้มีสานสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับขอบคุณทีมงานไทยๆนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเมาส์กันนะครับกับข่าวของคุณออยธนาเรายังอยู่ในช่วงของกลิ่นอายของ ความเป็นพ่อว่าตอนนี้เนี่ยเขาพร้อมที่จะมีทายาทคนที่2แล้วหรือยังนะครับแล้วก็ข่าวคราวของคุณจอยศรีรักษ์ผ่องโชคนะครับซึ่งหายหน้าหายตาไปก่อนหน้านี้เขาไปทำอะไรมาเห็นบอกว่าติดเรียนนะจ๊ะ ตอนนี้เรียนถึงไหนแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับแต่ตอนนี้พักฟังเพลงกันก่อน4เพลงต่อจากนี้ไปรับรองว่าถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนโชคดีที่มีเธอรักเสถียรทำมือครับตามด้วยอ้ำนันทิยาคำว่าหลอกแค่อ่านออกก็เจ็บ และห่าวดงดงจากสี่ผู้บ่าวห่าวดงดงปิดเบรกด้วยแคทอาทิตยาครับวันละดอกเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเมากัน
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทย Mouth to Mouth แม่ กลับมานะครับกับไทยไทยคลับคลับสำหรับคนรักเสียงเพลงนะครับยังอยู่ในช่วงของไทยไทย Mouth to Mouth ขอบคุณทั้ง4เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับแคทอาทิตยาวันละดอกนะครับและก่อนหน้านั้นครับห่าวดงดงสี่ผู้บ่าวห่าวดงดงและอ้ำนันทิยา คำว่าหลอกแค่อ่านออกก็เจ็บและโชคดีที่มีเธอรักครับเสถียรทำมือนะครับคุณผู้ชมครับช่องทางการติดต่อครับเช่นเคยครับ SMS ครับ T1 และตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4827783 แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับโทรเข้ามาพูดคุยหรือว่าขอเพลงที่คุณผู้ชมอยากชมมิวสิกวิดีโอกันได้นะครับที่ 02 935 4483 และ 02 935 4983 และช่องทางทาง Facebook ของเราครับ www.facebook.com/thaithaichannel นะครับ ไปต่อกันที่ข่าวของคุณจอยศิริลักษณ์กันดีกว่านะฮะเขาบอกว่าตอนที่หายหน้าหายตาไปเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะทุ่มเทให้กับการเรียนปริญญาเอก นะฮะตอนนี้ก็กลับมารับงานละครให้แฟนๆคลับเนี่ยได้หายคิดถึงกันแล้วนะครับสำหรับนักแสดงที่มากไปด้วยความสามารถนะฮะทั้งในเรื่องของการร้องและแสดงจอยศิริลักษณ์ผ่องโชคนั่นเองนะฮะซึ่งเขาบอกว่ากลับมาครั้งนี้นะถึงแม้จะอายุเข้าเลข3แล้วเนี่ย <laughs> ก็ยังครองตำแหน่งนางเอกได้อยู่เหมือนเดิมนะครับเขาบอกว่าเหตุผลที่หายไปเนี่ย2 ปีทุ่มเทเวลาเรียนให้กับการเรียนปริญญาโทนะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยเธอคนนี้กำลังเริ่มเรียนปริญญาเอกนะฮะในสาขาอาชญาวิทยาบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองนะครับรวมถึงยังทำงานด้านวิชาการควบคู่ไปด้วยแม้งานเยอะขนาดนี้จะมีเวลามาเล่นละครให้เราดูมาร้องเพลงให้เราฟังเมื่อไหร่อ่ะอีกนานไหมอ่ะเชิญครับพี่จอย
คนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยจอยหายไปนาน แล้วก็อาจจะคิดไปเองบนพื้นฐานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่สำหรับจอยไม่มีอะไรแค่แบบเอ้ยตอนนี้จะเรียนเอ้ยเรียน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 ก่อนเอ้ยจบโทเฮ้ยอยากต่อเอกเออลองดูสอบดูซิถ้าได้ก็จะเรียนต่อถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวจะลงละครละเอ้ยสอบได้สอบได้ก็เลยลุยเลย ละครมาก็แบบว่า โหไม่ไหวมั้ง ถ่ายทีอาทิตย์ละ4 วันเอาเวลาที่ไหนทำการบ้านอะไรเงี้ยมันต้องเลือกว่าจะทำอะไร แล้วสำหรับละครเนี่ยก็เต็มที่กับมันมามากแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอาอันนี้ก่อนแล้วรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งที่มันแบบ เออมันใช่อ่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบ่งอะไรได้ลงตัวรู้สึก happy อะไรเงี้ยค่ะก็เคยคิดเหมือนกันเอ๊ะสงสัยจะไม่เล่นละครแล้วมั้งหรือยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละเรื่องมานี่ก็ คือหนักอ่ะคือก็ขอบคุณทุกท่านนะคะคือทั้งแบบผู้จัดรุ่นใหญ่และผู้จัดรุ่นใหม่ตอนนี้เยอะเพราะทีวีดิจิตอลใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยแต่ละเรื่องเชื่อว่าต้องมีการแข่งขันกันสูงในการดึงเรตติ้งเพราะฉะนั้นบทที่ให้มาก็ขอบคุณที่แบบเป็นบทที่มัน มันโอเคอ่ะมันโดดเด่นละมันแรงละแต่ว่าก็ไม่ได้พร้อมจะทำตรงนั้นนะคะตอนนี้ก็ขอโฟกัสเรื่องเรียนก่อนสำหรับเรื่องนี้ที่มาลงนี่ก็ขอบคุณพี่บอยละกันนะคะที่ นึกถึงแล้วก็กลายเป็นว่าให้เรามา relax ด้วยใน comedy และอีกมุมหนึ่งก็คือว่าไดก็อยากมีส่วนร่วมกับซิทคอมที่มันมีสาระแบบนี้ค่ะ
ถ้าเกิดแล้วถามถึงเรื่องหัวใจนิดนึงว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เลยก็ อ๋อเรื่องนี้ไม่ขอตอบค่ะ
ทำไมอะ
ยังเก็บไว้เป็นความลับอยู่ตลอด เราไม่หรอกค่ะแต่ ก็ไม่ตอบแล้วกันเนาะ
และนั่นคือคุณจอยศิริรักษ์ผ่องโชคนะครับแหมหายหน้าหายตาไป2 ปีกว่าเนี่ยเขาบอกว่ากลับมาครั้งนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะพี่จอยนะยังไงก็แล้วแต่นะครับยังรอติดตามผลงานของพี่จอยอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงหรือว่าการร้องเพลงนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณทีมงานไทยๆครับและเราไปต่อกันที่ข่าวคราวของ <laughs> พระเอกหนุ่มคนนี้ดีกว่า นะครับเขาบอกว่าเป็นพระเอกเป็นดาราที่เขาบอกว่าสื่อเนี่ยเข้าถึงตัวยาก แต่เห็นพักหลังนี่ตอนที่ช่วงที่มีลูกคนแรกเนี่ยก็บอกว่าเข้าถึงตัวง่ายขึ้นนะเวลาตอบคำถามอะไรก็ดู friendly ดูน่ารักมากขึ้นนะฮะนั่นก็คือคุณออยธนานั่นเองนะฮะซึ่งยังสามารถคงความหนุ่มและก็หล่อได้เหมือนเดิมนะครับผมแหมช่วงนี้คุณออยงานเยอะเหลือเกินแล้วมีเวลาเลี้ยงลูกคนแรกหรออย่างเงี้ยแล้วก็เลยถามต่อว่ามีลูกคนแรกแล้วเนี่ย plan จะมีลูกคนที่2คนที่3คนที่4หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปฟังคุณออยดีกว่าครับเชิญครับ
จริงๆแล้วก็ตอนนี้ยังอยู่กับเขาน้อยนะเพราะว่าทำงานเยอะ
อืม
แล้วก็ส่วนมากพอกลับไปบ้านเขาก็จะ นอนซะส่วนมาก
อืม
ค่ะ ตอนนี้น้องกี่เดือนแล้วคะ
6 เดือนกว่าครับ
ตอนนี้พัฒนาการน้องเป็นยังไงบ้างคะพี่ออย
พัฒนาการก็ปกติ
อืม
ตอนนี้ทั้งเรื่องน้ำหนักแล้วก็ อะไรพัฒนาการต่างๆเขาก็เท่ากับก็เกณฑ์ปกติแล้วอะไรเงี้ย
เรียกได้ว่าตอนนี้น้องก็สมบูรณ์แข็งแรงดีใช่ไหมคะ
คือแข็งแรงอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ด้วยความที่เขาเกิดก่อนแล้วก็อวัยวะต่างๆหรือระบบต่างๆการกลืนการเลอการ ขับถ่ายอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่พร้อมใช้งานอะไรเงี้ยมันก็จะช้าแล้วก็จะยาก
อืม
แต่พอเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆเขา ก็อันนี้หมอก็บอกอยู่แล้วครับภายใน2 ขวบเนี่ย ก็จะไล่ทันครับก็คือไม่แตกต่างสำหรับเด็กขวบหนึ่งกับเด็กขวบ2 เดือนอะไรเงี้ย
อืม
ยังไม่ได้คิดครับก็อาจจะแบบรอให้เขาแบบ เขา อะไรเงี้ยโตกว่านี้
อืม
ค่อยคิดแต่ความตั้งใจเนี่ยตอนแรกอะอยากมีเยอะแต่พอเห็นแฟนเหนื่อยเห็นแบบเขาท้องเขาคลอดแล้วเข้าไปด้วยไงรู้สึกโอ้ทำไมโหดอย่างเงี้ยผมไปเห็นเขาผ่าแล้วแบบหมอก็ดึง ผมก็เฮ้ยโหดมากแล้วแบบแผลอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วแบบอ๋อ น่ากลัวก็แบบไม่เอาละสงสารเขา ผมอาจจะรู้สึกไปเองมั้งยังไม่รู้ว่าคุณพ่อคนอื่นเขารู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าคือแบบพอเรารักลูกคนเนี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีอีกคนหนึ่งอ่ะเราก็ต้องไปรักอีกคนเท่าๆกันนะ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะทำให้เขา ไม่พิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
และนั่นคือความรู้สึกของคุณพ่อหนุ่มหล่อของเรานั่นเองนะฮะแหมใจจริงก็อยากจะมีลูกอีกคนหนึ่งใจจะขาดแต่ว่าสงสารคุณภรรยาสุดที่รักเพราะว่าตอนที่คลอดเนี่ยเข้าไปในห้องคลอดด้วยนะครับแล้วก็เห็นวิธีการผ่าของคุณหมอแล้วก็รู้สึกสงสารนะแต่จริงๆแล้วใจจริงเนี่ยอยากจะมีแต่อีกหนึ่งใจก็เลยคิดว่าถ้ามีอีกคนหนึ่งแล้วเราก็ต้องรักอีกหนึ่งคนให้เท่ากันสิแล้วถ้าเรารักไม่เท่ากันล่ะแล้วลูกเราจะน้อยใจหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของคุณพ่อท่านนี้นั่นเองนะครับคุณออยธนาครับขอบคุณทีมงานไทยไทยคลับด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรากลับมาพร้อมกับช่วง VJ จัดให้มาดูกันว่าวันนี้นะครับ Friendship จะจัดเพลงอะไรเป็นพิเศษให้นะครับแต่ที่รู้ว่าถึงแม้ว่าวันนี้พี่แอมไม่มาแต่เราก็จัดเพลงพร้อมไว้แล้วนะครับช่วงหน้ารับรองว่าเป็นเพลงพิเศษแน่นอนแถมเป็นเพลงใหม่ด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าติดตามชมกันนะจ๊ะแต่ตอนนี้3เพลงครับเพลง4เพลงนะครับเพลงแรกภูมิแพ้กรุงเทพป้างนครินทร์ featuring ตั๊กแตนชลดาตามด้วยผมรักเมืองไทยมอคค่าการ์เด้นออสแอดเท่งเถิดเทิงและปิดเบรกนี้ด้วยจิ้งจกวงเกลอ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
วีเจจัดให้
จบไป4เพลงเมื่อสักครู่นี้นะฮะจิ้งจกวงเกลอนะครับออสแอดเท่งเถิดเทิงนะครับผมรักเมืองไทยมอคค่าการ์เด้นนะครับและภูมิแพ้กรุงเทพป้างนครินทร์ตั๊กแตนชลดานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับช่องทางการติดต่อครับ SMS ครับ T1 และตามด้วยข้อความ 4827783 และช่องทางทาง Facebook ครับ www.facebook.com/thaithaichannel มาถึงช่วงนี้ VJ จัดให้นะครับรับรองว่าถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงใหม่ของสาวสวยในตาคมสาวเสียงดีจากแดนใต้นะครับโยโสระยาศิลปินจากบริษัทรถไฟดนตรีนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าฉันไม่ต้องการเทวดามาเป็นแฟน เทวดามาเป็นแฟนแทนที่จะดีใจ แล้วเขาไม่ต้องการตรงไหนเดี๋ยวเราไปชมมิวสิกวิดีโอนี้กันนะครับและอีกหนึ่งเพลงครับอบเชยครับปล่อยเธอคืนฟ้า2เพลงนี้เราพร้อมสำหรับคุณผู้ชมแล้วนะครับช่วง VJ จัดให้แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับมีโทรศัพท์แล้วก็ยกขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็กดมานะครับ 029354483 และ 029354983 2 เบอร์นี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเพราะช่วงหน้าเพลงนี้เพื่อเธอมารอคุณผู้ชมอยู่2สายจากทางบ้านจะเป็นสายไหนบ้างรอรับสายคุณผู้ชมอยู่นะครับอย่าลืมโทรเข้ามาแต่ตอนนี้2เพลงกับช่วง VJ จัดให้รอคุณผู้ชมอยู่ไปชมกันเลย
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
เพลงนี้เพื่อเธอ
เพลงนี้เพื่อเธอ คุณผู้ชมจ๋าโทรเข้ามาเลยนะครับ 029354483 และ 029354983 นะครับผมวันนี้ขอ 2 สายนะ 2 สายนะ 2 สายนะ SMS ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้เช่นเดียวกันครับ T1 และตามด้วยข้อความ 4827783 นะครับรอทักทาย SMS อยู่นะครับเมื่อสักครู่นี้จบไป 2 เพลงครับปล่อยเธอคืนฟ้าอบเชยและฉันไม่ต้องการเทวดามาเป็นแฟนโยโสระยานั่นเองนะครับทักทาย SMS กันหน่อย ขอเพลงผมรักเมืองไทยหน่อยครับนะฮะจากคุณเต้งนะครับเพลงนี้ก็เปิดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสวัสดีค่ะพี่เบนชิปวันนี้ชุดสวยจังค่ะจริงปะ จริงปะ <laughs> ขอบคุณครับจิ๋วสวัสดีค่ะพี่ๆไทยไทยครับรายการสนุกมากค่ะจากอันอันนะคะแล้วก็มีคุณแอมบ้านแพงนะครับสวัสดีพี่ๆไทยไทยครับ ทุกๆคนเลยนะครับ มีคุณเบลนะสวัสดีค่ะวันนี้พี่เป็นชิปมาคนเดียวเหงาแย่เลยสู้ๆนะคะสลับกันไงเมื่อวานแป้งอยู่คนเดียววันนี้พี่อยู่คนเดียวบ้าง <laughs> นะฮะสวัสดีค่ะ พี่เฟรนเมื่อวานหายไปไหนมาคิดถึงจังเลยเมื่อวานพักผ่อนอะปวดขามากเลยนะคุณผู้ชม ยังปวดอยู่เลยเนี่ยพูดเลยเนาะสวัสดีค่ะพี่เฟรนวันนี้น่ารักจุงนะครับขอเพลงพี่ก๊อตหน่อยค่ะจากอาร์ตนะครับเปิดให้แล้วนะครับขอให้รวยก๊อตจักรพันธ์นั่นเองนะฮะ ขอเพลงโชคดีที่มีเธอรัก จากคุณอ้ำ นะฮะแล้วก็มีขอเพลงทหารอากาศขันรักหน่อยครับได้ครับเดี๋ยวค่อยๆดูให้แล้วกันนะฮะตอนนี้มีหนึ่งสายแล้วครับมาไกลอิมพอร์ตมาจากขอนแก่นเลยทีเดียวคุณเลสวัสดีครับคุณเล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าคุณเลขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
ค่ะขอนแก่นเป็นไงบ้างครับหนาวยัง
หนาวแล้วค่ะ ลมแรงมากตอนนี้
อ๋อเริ่มแรงยังไงดูแลสุขภาพนะครับ
ค่ะ
จ้าปีใหม่ไปเที่ยวไหนเนี่ยครับ
ว่าจะไปเที่ยวลพบุรีค่ะ
ไปลพบุรี มีบ้านมี
ค่ะไปหาพ่อ
อ๋อมีบ้านญาติอยู่ที่นั่นหรือว่าไงครับหรือว่าไปเที่ยวตากอากาศ
ไปหาพ่อค่ะพ่ออยู่นู่น
ไปหาคุณพ่อ
ค่ะ
ครับยังไงเที่ยวเผื่อด้วยนะ
ค่ะ
จ้าวันนี้คุณเลฟังเพลงอะไรดีครับ
เพลงเฉิมของกางเกงค่ะ
เพลงเฉิมของวงเกงนะมอบให้กับใครหรือเปล่าครับเลครับ
มอบให้ทุกคนค่ะ
โอเค เดี๋ยวเพลงที่เปิดให้นะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากครับคุณเล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเลจากจังหวัดขอนแก่นนะครับแหมเถิมวงกางเกงแล้วก็อีกหนึ่งสายแล้วกันเนาะเพลงนี้อยากฟังพอดีเลยอะ <laughs> นะคุณแกะกรุงเทพครับสวัสดีครับคุณแกะครับ
สวัสดีครับเป็นยังไงวันนี้อยู่คนเดียวเมื่อวานนี้ปล่อยดีเจแป้งอยู่คนเดียววันนี้อยู่คนเดียวเฮ้ยเป็นยังไง
เมื่อวานนี้ฝากใช่เมื่อวานนี้ฝากแป้งไว้ครับเพราะว่าขออภัยจริงๆที่ปวดขามาก เดินไม่ไหวคุณแกะเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
สบายดีคิดถึงนะคิดถึงนะ
คิดถึงมากค่ะ
จ้าวันนี้โทรติดเพลงอะไรดีครับคุณแกะ
คิดถึงบ้านเกิดค่ะ
คิดถึงบ้านเกิดเวอร์ชั่นของคุณเต้วัชสันนะครับ
ค่ะ
โอเคมอบให้กับใครเป็นพิเศษไหมครับ
ใครๆขับทุกคนค่ะแล้ววีเจเป็นชื่อก็จะวีเจแป้งค่ะแล้วก็วีเจผักหวานด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณมากครับคุณแกะครับยังไงดูแลสุขภาพนะหนาวแล้วนะ
ค่ะค่ะขอบคุณ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ คุณแกะจากกรุงเทพนะครับขอเพลงคิดถึงบ้านเกิดคุณเต้วัชสันมานะฮะสองเพลงกับช่วงเพลงนี้เพื่อเธอพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปชมมิวสิกวิดีโอ2เพลงนี้พร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสรุปข่าวกัน
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะครับกับไทยไทยคลับคลับสำหรับคนรักเสียงเพลงครับขอบคุณทั้งสองสายเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับจากคุณเลขอนแก่นและคุณแกะกรุงเทพนั่นเองนะฮะขอเพลงมา2เพลงด้วยกันเทอมจากวงเก่งและคิดถึงบ้านเกิดเต้วัชสันเปิดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ต้องมาสรุปข่าวกันก่อนที่จะลาจากกันไปในวันนี้นะจ๊ะขอเลือกเป็นข่าว ขอเปลี่ยนจากข่าวแซ่บเป็นข่าวแสดงความยินดีกับครอบครัวนี้ก็แล้วกันนะครับคุณมาช่านะคะเขาบอกว่าสุดปลื้มคุณกายเข้าพิธีอุปสมบทเผยตอนนี้สึกแล้ว ถึงแม้ว่าจะสึกไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้ความอิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจที่ลูกชายคนนี้ได้บวชทดแทนคุณให้ก็ยินดีแล้วแหละครับยังไงก็ดีใจด้วยนะครับพี่มาช่าแล้วก็พี่หนุ่ยด้วยนะครับคุณผู้ชมจ๋าวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมรายการของเราทางสถานีไทยไทย truevision ช่อง 62 และ 358 แต่สำหรับพรุ่งนี้นะครับเราก็กลับมาพบกันใหม่นะครับพร้อมกับมีแขกเซอร์ไพรส์แน่นอนครับศิลปินจากบริษัทรถไฟดนตรีจะเป็นใครนั้นก็คนนี้เลยนะฮะเพิ่งเปิดเพลงเธอไปเมื่อสักครู่นี้ฉันไม่ต้องการเทวดามาเป็นแฟนโยโสรยา สาวใต้เสียงดีคนนี้มาพูดคุยกับคุณผู้ชมแน่นอนนะครับใครมีคำถามอยากจะถามเอ๊ะทำไมต้องเป็นชื่อเพลงฉันไม่ต้องการเทวดามาเป็นแฟนเทวดามันก็ออกจากเลิศเลอ perfect ขนาดนั้นหล่อขนาดนั้นเอ๊ะทำไมไม่ต้องการฝากคำถามมาได้เลยนะครับทาง Facebook ของเราที่ www.facebook.com/thaithaichannel หรือว่าจะเป็นทาง SMS ก็ได้ครับที่ 1 และตามด้วยข้อความ 4827783 นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะหยิบยกคำถามจากคุณผู้ชมมาถามให้สดๆแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทาง SMS หมายเลขโทรศัพท์และทาง Facebook นะครับที่ร่วมสนุกกันร่วมพูดคุยกันมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่กับไทยไทยคลับคลับสำหรับคนรักเสียงเพลงสดๆที่นี่เป็นประจำครับ 10 โมงถึงเที่ยงตรงจันทร์ถึงศุกร์วันนี้เฟรนชิพและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ